สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนักร้องอาวุโสนะครับสำหรับนักร้องท่านนี้มีชื่อว่าครูดาวบ้านดอนครูดาวบ้านดอนนั้นมีชื่อจริงก็คือนายเทียมเซิกสิริหรือดาวบ้านดอนเกิดที่บ้านดอนมะยางตำบลตลาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนเป็นคนที่หกของครอบครัวเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุได้เจ็ดสิบหกปีนะครับเรียนจบชั้นประถมสี่จากโรงเรียนบ้านดอนมะยาง จากนั้นก็ได้ออกมาช่วยพ่อแม่ทำนาแต่เมื่อมีเวลาว่างก็ชอบที่จะมาทำหน้าที่เป็นเด็กวัดบ้านดอนมะยางที่อยู่แถวบ้านเนื่องจากว่าที่วัดมีหอระฆังซึ่งเด็กชายเทียมเซิกสิริก็จะขึ้นไปร้องเพลงลูกทุ่งบนหอระฆังของวัดเป็นประจำและเมื่ออายุได้สิบสองปีครูดาวบ้านดอนก็ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดแห่งนี้และก็สอบได้ปริญญาธรรมชั้นตรีในระหว่างนั้นสามเณรเทียมก็ยังคงชื่นชอบการร้องเพลงอยู่แต่ก็ไม่สามารถร้องได้เพราะว่ามันผิดศีลเพราะฉะนั้นสามเณรเทียมจึงหาวิธีการที่จะใช้เสียงของตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดและก็เป็นการฝึกเสียงไปในตัวโดยการตัดสินใจไปสมัครเรียนการเทศมหาชาติกับพ่อครูปราดบุญมีแห่งบ้านขี้เหล็กหลังจากนั้นก็ได้ไปเรียนเพิ่มเติมกับอาจารย์ตาแห่งบ้านนาดีน้อยสามเณรเทียมฝึกฝนเรื่องนี้อยู่สองปีจนเกิดความชำนิชำนาญและก็กลายเป็นสามเณรเสียงดีที่ตะเวนเทศในหลายพื้นที่จนผู้คนเรียกกันว่าเณรบ้านดอนสามเณรเทียมนั้นบวชทั้งหมดแปดพรรษาด้วยน้ำเสียงที่มีความไพเราะและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและมีความสนใจชื่นชอบในการเป็นนักร้องซึ่งในตอนนั้นสามเณรเทียมอายุได้ยี่สิบปีพอดีจึงได้สึกออกมาแล้วก็ไปประกวดร้องเพลงซึ่งก็ไปประกวดอยู่หลายเวทีและทุกเวทีก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมาโดยตลอด ด้วยแรงบันดาลใจที่ต้องการจะอัดแผ่นเสียงอย่างศิลปินที่มีชื่อเสียงนายเทียมจึงได้ทดลองแต่งเพลงด้วยตัวเองซึ่งในตอนนั้นนายเทียมก็ทำสวนปอเพื่อหารายได้แล้วก็ไปซื้อหนังสือเพลงมาศึกษาแนวการแต่งเพลงและก็ได้แต่งบทเพลงแรกก็คือเพลงหนุ่มยโสธรหลังจากนั้นจึงได้ไปบันทึกเสียงแล้วก็นำมาเผยแพร่ตามสถานีวิทยุต่างๆที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของนักฟังเพลงเป็นอย่างมากจนทำให้เพลงหนุ่มยโสธรนั้นติดอันดับหนึ่งของร้อยเอ็ดอยู่หลายสัปดาห์ทำให้ในที่สุดคุณเทพบุตรสติรอดชมพูเจ้าของวงดนตรีและคณะหมอลำชื่อดังของภาคอีสานต้องรีบมาเอาตัวของดาวบ้านดอนไปร่วมงานด้วยแล้วก็ส่งเข้าไปประจำคณะหมอลำเพชรสยามครูดาวบ้านดอนก็อยู่ในฐานะนักร้องอย่างเต็มภาคภูมิแล้วก็ออกแสดงครั้งแรกที่จังหวัดสุรินทร์จากการเดินสายนี่เองทำให้เพลงหนุ่มยโสธรโด่งดังเป็นอย่างมากหลังจากนั้นครูดาวบ้านดอนก็ได้แต่งเพลงเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเพลงซึ่งต่างก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทางด้านคุณเทพบุตรสติรอดชมพูจึงได้ตั้งวงดนตรีดาวบ้านดอนให้กับครูดาวจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครูดาวบ้านดอนก็มาโด่งดังอย่างสุดๆจากเพลงลำเพลินเจริญใจซึ่งเพลงนี้ก็ทำให้งานเพลงเก่าๆของครูดาวบ้านดอนและการแสดงหน้าเวทีได้รับความนิยมตามไปด้วยครูดาวบ้านดอนมีผลงานเพลงออกมาอีกหลายชุดผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับครูดาวบ้านดอนเป็นอย่างมากก็คือเพลงคนขี่หลังควายจนได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทานในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และได้รับรางวัลเพลงเดียวกันจากโครงการกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งก็เป็นบทเพลงที่ครูดาวบ้านดอนนั้นประพันธ์ด้วยตัวเองซึ่งครูดาวบ้านดอนเป็นผู้ที่มีความสามารถทั้งในเรื่องของการขับร้องและประพันธ์เพลงนายเทียมเซิกสิริหรือครูดาวบ้านดอนจึงได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินมรดกอีสานสาขาศิลปะการแสดงประเภทขับร้องเพลงลูกทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งปัจจุบันนี้ครูดาวบ้านดอนก็ยังคงรับงานร้องเพลงอยู่นะครับแต่ในตอนนี้ครูดาวบ้านดอนได้ป่วยหนักก็ขอให้ครูดาวบ้านดอนหายจากอาการป่วยไวๆนะครับ